เอ่อขอกราบขอบพระคุณทางพระคุณเจ้าว่างั้นเนาะ
เออ
พระคุณเจ้าเอ่อหลวงพ่อพระครู เพิ่นเอาอันเงินมาจ่าย
วัดไหน
ฮะ
วัดไหน
วัดอีหยังเหรอ
โนนสว่าง
โนน
แม่นบ่
โนน
โนนสมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์
วัดบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอ
ตำบล ดอนกลางตำบล
ตำบล ฮะไหว้มันถึกเด้อ
ตำบลดอนกลางนี่แหละ
ตำบลนอนจานอำเภอ
พี่บูล
อ่าพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี อ่า ตั้งแต่เฮาสิมาลำเฮาก็มาพักแรมอยู่นี่สองมื้อ
เออจักเพิ่นเอาเข่าเอาน้ำมา
จากเพิ่นเอาข้าวเอาน้ำให้กิน ให้ให้ให้ทีมงาน ฮอดยามเพิ่นก็มาจ่ายเงินขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอให้ เอ่อเรายังว่าอีกอยู่ว่า
ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าเอาราคาได้เก่าได้บ่ละว่า
<laughs>
ก็เลยว่าอันเป็นเจ้าภาพเก่าก็สิให้คือเก่าล่ะ <laughs>